โอ
แต่มันเคลือบเราเซ็ตเลย
้
อันนี้ดีนะยังไม่ทันเคลือบมันเคลือบเราตก
ครับสวัสดีครับผม อ่ะ มาแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลยครับ มาเท่าเมื่อวานเลย ดูสิครับ โอ้ ช่างสิงห์ปวดหัวเลย กำลังพ่นสีแบบ
เอาแล้วกินเอา
<laughs> กินข้าวไปกินข้าวไปเป็นไรหรอก
แต่แต่มันคิดในแง่ดีมันก็ดีอย่างหนึ่งเรายังไม่เคลือบ
ใช่
แต่ถ้าเราเคลือบแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แก้ไขไม่ได้เลย
เออ มาครับกินข้าวกับช่างสิงห์ อุตส่าห์เร่งมือว่าจะให้มาแบบเงียบๆอ่ะ อันนี้ก็ลองอันนี้ก็บอกว่าซุ่มมา <laughs> โอ้ ตายเลย เงียบเลยนะมาเมื่อกี้นะฝนเมื่อกี้นะ ไม่มีวี่ไม่มีแววนะผมก็นั่งดูอยู่ว่าโอ้ยคงไม่มาหรอกคงไม่มาหรอก
มันย่อมมีอุปสรรค
<laughs> งานจะสวย งานจะสวยต้องมีอุปสรรค <laughs> โอ้ย
แรงกว่าเมื่อวานอีก
วันนี้มาแบบเงียบกริบเลย เมื่อวานยัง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 รู้เนาะ เมื่อวานยังรู้ว่าจะมา แต่วันนี้มาแบบเงียบกริบเลยอ่ะมาแบบ
ขึ้นระบบ
มาแบบตั้งหลักไม่ทันอ่ะ โอ้ตายครับอ่ะ แล้วพอมาปุ๊บมันก็สาดใส่เราอย่างเต็มที่เลย เรามาดู ดู อ๋อแต่ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่แห้งแล้ว
ไม่ไม่เป็นไร เอาผ้ามาเช็ดก็ปื้นปื้นอีกรอบหนึ่ง ได้แล้วก็เอาเลยทีนี้ ได้ ก็มันมันมันยังไม่นั่นอยู่นะ ผ้าเช็ดเช็ดได้อยู่ กระดาษทรายลง
เราจะเรียนโล
เสียหัวเลยช่างสิงห์ ดีนะทางนี้ทางนี้ทางนี้พ้นพ้นแต่ข้างใน ยังไม่ได้พ่นข้างนอก เออ อันนี้มาแบบเงียบๆเลยครับ ฝนวันนี้มาแบบเงียบๆเลย เขาเรียกว่า คนซุ่มยิง <laughs> มาแบบเงียบๆเลย มาแบบไม่รู้ไม่รู้เนื้อรู้ตัว คือ นั่งก็นั่งคุยกันอยู่นะ นั่งคุยกันแล้วก็ เสียวุฒิเขาก็เขาก็ถ่ายนะถ่ายบอกว่า มันคงไม่ตกละมั้งก็พูดกันอย่างนี้เนาะ เออก็ดูไปว่าเออคงไม่ตกหรอก เออมาพอมันมาเลยครับ อันนี้ถ้าตากเสื้อผ้าก็เก็บไม่ทันน่ะ <laughs>
มาแค่นี้
ถ้าแค่นี้มันก็ดีไปแหละกลัวมันไม่แค่นี้อ่ะ แต่ดีนะอันนี้มันยังไม่ได้พ่นข้างนอกเนาะ พ่นแต่ข้างใน มัน เข้าไม่ถึง สาดไม่ถึง เชื่อไหม แต่ถ้ามันตกเร็วอย่างเงี้ยมันไม่ตกน้องตะเคียนมา
โอ้
ไม่ตก
เมื่อวานผมไปยังจะตกถึงละหารทราย
ใน วันเนี้ย วันเนี้ยแต่ถ้ามันมาจากน้องตะเคียนเราต้องรู้ แต่ว่ามันตกตรงเนี้ยมาตกตรงนี้แหละตกแค่บ้านตะอี
รอทุกวันเกิน
<laughs> จะเสร็จก็ไม่เสร็จครับ อันนี้เลยรถจะสวยต้องมีอุปสรรคเขาว่างั้นแหละ กำลังจะเห็นสวยแล้วเนาะ เอฟ ซี ก็พากันคอยพากัน จ้องว่า เมื่อไหร่จะได้พ่นสีจริง พอพ่นสีจริงดูสิครับ เมื่อเช้าอากาศดี ก็ได้น้ำเงินหลังคาไป แล้วก็สีขาว สีขาวได้ข้างเดียว แล้วก็ฝั่งกำลังจะมาฝั่งขวา แต่ก็มาแรงเลย ฝนตกแบบ แบบไม่ได้ตั้งหลักตั้งตัว แต่มาแรงมาก ก็เลยให้ช่างสิงห์ไปกินข้าวก่อน โอ้ดูน้ำ แป๊บเดียวเองดูน้ำไหล คือไหม คือไหมอร่อยไหม อิ่มไหมล่ะ <laughs> กำลังกำลังจะไปได้สวยแล้วเมื่อกี้เนาะ เนี่ยถ้าเหลืออีกประมาณสักชั่วโมงหนึ่งนี่ก็ เรียบร้อย แต่นี่ไม่เป็นไรหรอกเนาะ
ขึ้นขึ้นฝนเกือบเลย
ฮะ
ขึ้นแบบไม่ได้
ฝนแรงนะฝนหยุดอ่ะ
ไม่ พรุ่งนี้ก็เคลือบได้
ได้ ดูน้ำไหลนะครับโอ้ อันนี้แหละที่เขาบอกว่าดินมันเริ่มอิ่มน้ำแล้ว ดินพอดินมันอิ่มน้ำมามันตกแป๊บเดียวมันก็ไหลแล้วทีเนี้ยมีแต่ไหลอย่างเดียวอ่ะ ไหนอ่ะคันนี้ว่าทำทำใหม่ปั๊มน้ำปั๊มน้ำไม่เห็นทำสักที
ไม่ได้วิ่งงานเนาะ
<laughs> ขนาดไม่ได้วิ่งงานวิ่งงานเขาเอาไปวิ่งกับสองสามวันไงก็อยู่หน่อย
ไม่ได้แค่พี่บอล
<laughs> เขาจ่ายตังค์ยังนี่
ฮะ
เขาจ่ายตังค์ยัง
นะ
โอ้ได้แต่จ่ายผมคนเดียวได้ไง จ่ายผมหมดแล้ว
ได้เท่าไหร่
ฮะ
ได้เยอะไหม
ได้เยอะอยู่นะ
ผมยังไม่ได้เลย
ก็ ฮะ
ผมยังไม่ได้เลย
ก็นั่นแหละ ได้อยู่ เออได้เป็นหมื่นอ่ะ
วิ่งดินนะ
วิ่งดินได้อยู่ประมาณ ห้าหกพันอยู่ แล้วก็มันมีงานในนั่นด้วยไงงานไหนรายวันด้วยไง งานรายวันแล้วก็งานไอ้นั่นก็งาน ไอ้นั่นก็ตั้งเท่าไหร่อ่ะเจ็ดสิบบาทสามสิบน่ะนะ สามสิบเที่ยวอ่าเจ็ดสิบบาทไอ้งานปากบอน่ะนะ
งาน ปากบ่อ ได้แต่จานชายเนาะ
ไหน
ได้แต่จานชายเหรอ
ก็เขาขายลูกพ่วงได้พอดี <laughs> ขายลูกพ่วงได้พอดีผมก็เลย ขอตังค์ใช้แน่เขาก็เลยจัดให้หมดเลย โอ้ดูใบอันนั้นเขาออกเร็วจน ว่า ใบเนี่ย เขียวเลย เขียวเต็มต้นแล้ว ชุมแสง
สิบแสง
ต้นชุมแสง พ่นสีกำลังจะไปได้สวยครับ ฝนตกมาก็ต้องชะงักอีกแล้วครับผม โอ้ยตายเลย เอาล่ะคลิปนี้บ๊ายบายครับ